สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขนมสีม่วงปะทะ
สีเขียว
ทำไมเธอพูดง่วงแบบนี้ปิ่นมุก รู้ไหมเนี่ย เวลามันเป็นการเป็นงาน
ก็ยอดวิวช่วงเนี้ยมันน้อยไง เลยไม่มีแรงทำแล้ว
อะยังไงก็ช่าง เรามากินขนมสีกันเลย วันนี้มีอะไรบ้างเหรอใบหยก วันนี้มีเยลลี่ผลไม้ กับข้าวโอ๊ตอัดแท่ง ของฉันน่ะก็เหมือนกัน มา วันนี้ฉันขอเริ่มก่อน ไม่ วันนี้ฉันก็ขอเริ่มก่อนบ้างสิ งั้นเรามาเป่ายิงฉุบกัน ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ฮ่าฮ่าฉันชนะเธอใบหยกฉันได้เริ่มก่อน ชนะได้ไง เนี่ยฉันชนะ เอ้าชนะได้ไงอ่ะ เธอต้องออกกรรไกรไม่ใช่หรอ ก็แบบนี้ไง เธอเริ่มก็ได้ใบหยก เอาละค่ะทุกคนใบหยกได้เริ่มก่อน เพราะว่าเป่ายิงฉุบชนะอย่างยุติธรรมค่ะ
โอ้ย ใช่
มาค่ะทุกคนกินข้าวโอ๊ตรสมันม่วง
ข้าวโอ๊ตรสมันม่วงเนี่ยมันเป็นยังไงอะใบหยก
ดูนะดูนะปิ่นมุก ว้าว นี่ปิ่นมุกของฉันน่าอร่อยไหม ย่า นี่มันเป็นข้าวโอ๊ตอัดแท่งน่าจะกรอบนะเนี่ยปิ่นมุก หอมข้าวโอ๊ตมากและรสชาติธัญพืชเข้มข้นแล้วก็จะมีรสมันๆของมันม่วงอีกด้วยเอาไปเลยค่ะเก้าคะแนน
ไหนดูหน่อยสิว่ามันมีกี่ชิ้นอะใบหยก
ดูเลย จุกจุกโอ้
เฮ้ยฉันขอกินด้วยได้เปล่า
เฮ้ยของเธอก็มีอ่ะก็กินของเธอไปสิ
เฮ้ยแค่เนี้ยก็กินไม่ได้
เมื่อมองฟ้ามน คิดถึงอุบล
มาของฉันอ่ะก็มีเหมือนกัน ของฉันน่ะยิ่งเป็นรสชาเขียวด้วยล่ะใบหยกหู หู หู หุยจะหูอะไรขนาดนั้นน่ะ
ดูสิ
คนดูอ่ะเขาเหม็นกันหมดแล้ว เฮ้ยเหนื่อยจังเลยมาค่ะทุกคนข้าวโอ๊ตอัดแท่งกินมัทฉะ หูในซองอ่ะมีตั้งแปดแท่งแน่ หอมมัทฉะ หู หอมกลุ่นจากเตาทุกวัน ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน กินแล้วนะคะทุกคน อืม กลิ่นมัทฉะเต็มเต็มคำเลยอ่ะ อืม อืม อร่อยมากจนไม่รู้ตัวเลยว่ากินหมดแล้วอ่ะ ใบหยกเธอเห็นขนมฉันไหมอ่ะ หรือว่าเธอกินขนมของฉันอ่ะ
ไม่กินแบบหมูไม่กินโอ้ย
ต่อไปเยลลี่ผลไม้ของฉันรสบลูเบอร์รี่ของฉันรสองุ่นองุ่นเริ่มก่อนละกัน นี่ ว้าวหูเป็นแบบแบ่งซองเหมือนอันเมื่อกี้เลยแล้วก็มีแปดซองเหมือนกันด้วย
เฮ้ยฉันอยากเห็นของฉันแล้วอ่ะเทเลยละกัน นี่มีแปดชิ้นเหมือนกัน
นี่ โอ้น่ากินมากเลยทุกคน
โอ้ น่ากินมากค่ะทุกคนโอ้สีม่วง
ช้อน อืม หนุบหนับมากเลยทุกคน อืม เคี้ยวเพลินมากๆ
พวกเราขอตัวไปกินที่เหลือก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะคะ
ฝากดูคลิปอาหารสีทุกคลิปเลยนะคะสนุกแน่นอน
พวกเราไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมากินอาหารสีขาวและสี มาดูสีขาวของพี่นกยูง เฮ้ยนี่มันสีของพี่นกยูงนะ
มาสีใครก็สีมันมาดูว่าใครจะชนะ นี่ของพี่ต้องแต้งสีดำโว้ย
ของพี่นกยูงต้องชนะแน่นอนขนาดโต๊ะยังเป็นสีขาว
อ้าวงั้นก็ ขนาดตูดพี่ต้องก็จะ
มาเรามากินอันนี้ก่อน
ช้อน
หืมมันฝรั่งทอดรสพิซซ่า เรามากินกันเถอะค่ะเพื่อนๆนี่นะคะเราจะต้องกินแบบสุภาพเรียบร้อย อร่อยเหมือนกินพิซซ่าอยู่อิตาลีเลยค่ะ เหมือนต้นตำรับเลย อร่อย หืม อันนี้มันฝรั่งทอดรสพิซซ่านี่
กินเสร็จหรือยังย่าเอ๊ะ ลูกผู้ชายตัวจริงก็กินสีดำ ย่า ย่าเปิดยากจังวะ ย่า
ทำอะไรเนี่ย
เนี่ยก่อนกินมันต้องบดกินละเอียดหมดเลยอ่าเนี่ยเฮ้ยบังเลย อืม อร่อยเหมือนกินอยู่ในนรก อืมเผ็ด อืม ร็อกเกอร์สำหรับร็อกเกอร์โดยเฉพาะ
เฮ้ย พี่นกยูงไม่ใช่ร็อกเกอร์ พี่นกยูงก็กินได้เหมือนกันแหละค่ะทุกคน
มางั้นมาดูกันสิว่าของใครจะอร่อยกว่าใครกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณชอบสีขาวหรือสีดำรู้ใช่ไหมว่าควรกดสีไหนอะฮะ ไม่งั้นจะเจ็บตัว สีดำเออ
ของฉันหอมนมล่ะต้องแต้ง
อร่อยกว่างั้นเหรอ งั้นเอาต่อไปเลยมากินเหล้าเนี่ย น้ำอัดลมสีขาวกับสีดำมาดูสิว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน เฮ้ยเปิดให้มันได้ดิ เปิดให้มันได้
นี่นะคะทุกคน
มานี่ หกหมดเลยนี่แหละการกินแบบ hardcore การกินแบบ hardcore จบไปแล้วการกินสีดำ
กับสีขาว นี่ต้องแต้งฉันขอกินสีดำด้วยได้ไหมเผื่อฉันจะเป็นร็อกเกอร์แบบเธอ มามาให้ฉันกินเถอะคำเดียวเอง
ไม่เอา
มามาน่ะ
เย้ในที่สุดเธอก็เป็นชาวร็อกเหมือนฉันแล้ว
เย้
อย่างนี้สีขาวก็ไม่จำเป็นแล้วสินะ
ใช่
ไปเนี่ยโอ้ก็สีขาวไป
ไม่เอาสีขาว
เย้
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ไปกดไม่งั้นโดนไปกด
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการขนมสี สีแดงปะทะสีส้ม ส้มระแวง
แดงหลอนนะ
เรามาเริ่มกันเลยที่เยลลี่วิตามิน อืมได้กลิ่นช้างจากสุรินทร์เลย
มันจะเป็นกลิ่นช้างไปได้ไงใบหยกเขาน่าจะเอารูปมาเฉยๆหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูนี่นะ อืมมันจะเป็นเยลลี่รสส้มนะคะแต่ว่ากลิ่นอะเป็นช้าง
แล้วกลิ่นช้างอะมันเป็นยังไงอะ
อืมส้มมาก
ช้างจริงด้วยมีงวงด้วย
เป็นไงปิ่นมุกรสส้มกลิ่นช้าง
เฮ้ยใบหยกเธออย่ามาเพ้อเจ้อเลยนะถ้าฉันกินเจ้าถุงเนี้ยจะไม่เป็นพี่นกยูงหรือไงอ่ะเพราะว่าเนี่ยมันเป็นรูปนกยูง
เธอไม่เชื่ออย่างนั้นเหรอเธอก็ลองกินดูสิ
ได้
เฮ้ย
เฮ้ยปิ่นมุกเป็นพี่นกยูงจริงๆด้วยอ่ะ
จริงๆด้วยอ่ะใบหยก
ปิ่นมุกเฮ้ยสุดๆไปเลยอ่ะ
นี่แหละสีแห่งความหลอน
งั้นมากินพร้อมกัน
ได้
ช้อน ต่อไป
น้ำดื่มจากญี่ปุ่นลามูเนะ
ปิ่นมุกแล้วลามูเนะมันแปลว่าอะไรอ่ะ
อ่างั้นฉันก็จะให้ความรู้กับเธอแล้วกันนะใบหยกเห็นเธอไม่ค่อยมีความรู้
แล้วพวกคุณด้วย
น้ำดื่มลามูเนะเป็นน้ำดื่มโซดาที่ไม่ผสมแอลกอฮอล์ฮิตมากในฤดูร้อนประเทศญี่ปุ่น
อร่อยเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย
เลือดลมไหลเวียนดีใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
ไว้โฆษณาทำไมเขาไม่ได้จ่ายเงินเรารีวิวเฉยๆก็พอแล้ว
โอเคพี่นกยูง
เรามากินกันเลย
อ่ะอันนี้หลอดปิ่นมุก
ขอบใจนะใบหยก
กินพร้อมกันนะ
ช้อน
อืมมันซ่ามาก อ้าวพูดไม่ตรงกันเหรอปิ่นมุกเราเป็นฝาแฝดกันนะเธอต้องพูดว่ามันซ่ามาก
เฮ้ยก็ได้ก็ได้
มันซ่ามาก
ถ้ากินหมดเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยปิ่นมุกจำได้ไหมที่เราไปเที่ยวสวนสัตว์กันนะ
เอ้ยจำได้สิอยากไปดูลิงอีกรอบนึงเลยเนาะลิงจักจักรักจริงๆ
เออใช่ใช่รักจริงๆรักคนเดียวจริงๆอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยก่อนไปมีอะไรจะฝากไหมปิ่นมุก
อยากฝากเรื่องปิ่นหยกแฟมิลี่ด้วยเราลงคลิป short แล้วนะจ๊ะน้องๆฝากด้วย
บายบาย
ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง short ของพวกเราด้วยนะคะ
ตรงนี้เลย